สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงประเทศที่ชื่อว่าเอกวาดอร์ครับ ประเทศนี้ตั้งอยู่ในทวีปอเมริกาใต้ เป็นประเทศที่มีความหลากหลายทางธรรมชาติ และวัฒนธรรมสูงมาก พร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลยครับ ข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับเอกวาดอร์ เอกวาดอร์เป็นประเทศที่ตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของทวีปอเมริกาใต้ ชื่อของประเทศมาจากคำภาษาสเปนที่แปลว่า เส้นศูนย์สูตร เนื่องจากประเทศนี้ตั้งอยู่บนแนวเส้นศูนย์สูตรพอดี เมืองหลวง กีโต ภาษา ภาษาราชการคือภาษาสเปน สกุลเงิน ดอลลาร์สหรัฐ ยู เอส ดี การปกครอง ระบอบประชาธิปไตยแบบสาธารณรัฐ ประชากร ประมาณ สิบแปด ล้านคน ข้อมูลปี สองพันยี่สิบสาม จัดเป็นอันดับที่ หกสิบแปด ของโลก พื้นที่ประมาณ สองแสนแปดหมื่นสามพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตารางกิโลเมตร เป็นอันดับที่ เจ็ดสิบห้า ของโลก พรมแดน ทางเหนือติดกับโคลอมเบีย ทางใต้และตะวันออกติดกับเปรู และทางตะวันตกติดกับมหาสมุทรแปซิฟิก ประวัติความเป็นมาและจุดเด่น ภูมิหลังและที่มา ก่อนที่ชาวยุโรปจะเข้ามา เอกวาดอร์เคยเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรอินคาอันยิ่งใหญ่ ซึ่งเป็นอาณาจักรที่เจริญรุ่งเรืองในแถบเทือกเขาแอนดีส ต่อมาในศตวรรษที่ สิบห้า ชาวสเปนได้เข้ามายึดครอง และตั้งเป็นอาณานิคม ชื่อของประเทศมีความหมายว่า เส้นศูนย์สูตร ซึ่งบ่งบอกถึงตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ที่โดดเด่นของประเทศนี้ ช่วงเวลาสำคัญ ศตวรรษที่ สิบห้าถึงสิบหก เอกวาดอร์เป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรอินคา ปี หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสอง ชาวสเปนภายใต้การนำของฟรังซิสโก ปิซาโร เข้ามายึดครองดินแดน ปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง เอกวาดอร์ได้รับเอกราชจากสเปน ปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ แยกตัวออกจากประเทศโคลอมเบีย หรือแกรนโคลอมเบีย และสถาปนาเป็นสาธารณรัฐเอกวาดอร์ บุคคลสำคัญ ซีมอน โบลิวาร์ วีรบุรุษ ผู้ปลดปล่อยอเมริกาใต้จากสเปน แม้จะไม่ใช่ชาวเอกวาดอร์โดยตรง แต่ก็มีบทบาทสำคัญในการได้รับเอกราชของประเทศ อันโตนิโอ โจเซ เดซูเกร นายพลที่มีส่วนร่วมสำคัญในการได้รับเอกราชจากสเปน วัฒนธรรมและประเพณี วัฒนธรรมของเอกวาดอร์เป็นการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมของชาวพื้นเมือง และวัฒนธรรมสเปนที่เข้ามาในยุคอาณานิคม ภาษา ภาษาสเปนเป็นภาษาหลัก แต่ยังมีภาษาพื้นเมือง อย่างเช่น ภาษาเกชัว ที่ยังคงใช้กันอยู่ในบางพื้นที่ ศิลปะ โดดเด่นในงานศิลปะแนวศาสนาและงานฝีมือหัตถกรรม ประเพณีมีเทศกาลพื้นเมืองมากมายที่เฉลิมฉลองด้วยดนตรี การเต้นรำ และชุดประจำชาติ สภาพภูมิประเทศและเศรษฐกิจ เอกวาดอร์มีภูมิประเทศที่หลากหลาย แบ่งเป็น สี่ ภูมิภาคหลักๆ ได้แก่ ภูมิภาคชายฝั่ง โคสตา เป็นที่ราบลุ่มและพื้นที่เกษตรกรรม มีสภาพอากาศอบอุ่น ภูมิภาคเทือกเขา ซิเอรา เป็นที่ตั้งของเทือกเขาแอนดีส มีภูเขาไฟหลายลูก เช่น โคโตปักซี ซึ่งเป็นภูเขาไฟที่ยังคุกรุ่นอยู่ ภูมิภาคป่าอเมซอน โอริเอนเต เป็นป่าฝนที่อุดมสมบูรณ์ มีทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญ หมู่เกาะกาลาปากอส หมู่เกาะนี้ตั้งอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิก มีสัตว์และพืชที่เป็นเอกลักษณ์ และไม่สามารถพบได้ที่ไหนในโลก เป็นสถานที่ที่ชาลส์ดาร์วินได้ศึกษาเพื่อพัฒนารากฐานของทฤษฎีวิวัฒนาการ เศรษฐกิจ เศรษฐกิจของเอกวาดอร์พึ่งพาการส่งออกเป็นหลัก สินค้าส่งออกที่สำคัญที่สุดคือ น้ำมันดิบและกล้วยหอม ทำให้เป็นหนึ่งในผู้ส่งออกกล้วยรายใหญ่ของโลก นอกจากนี้ยังมีกุ้งและดอกไม้ด้วย ค่า จี ดี พี ของประเทศอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ข้อมูลปี สองพันยี่สิบสาม การเมืองและสังคม การปกครอง เอกวาดอร์ปกครองในระบอบประชาธิปไตยแบบสาธารณรัฐ มีประธานาธิบดีเป็นประมุขของรัฐ และหัวหน้ารัฐบาล วันชาติตรงกับวันที่ สิบ สิงหาคม ซึ่งเป็นวันประกาศอิสรภาพจากสเปนครั้งแรกในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้า แต่เอกราชที่สมบูรณ์เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง คุณภาพชีวิต เอกวาดอร์เป็นประเทศที่มีชื่อเสียงด้านความสุขของประชาชน โดยมักจะติดอันดับต้นๆในการสำรวจความสุขของโลก เนื่องจากมีค่าครองชีพไม่สูงมากนัก ผู้คนใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย และมีธรรมชาติที่สวยงาม สรุป เอกวาดอร์เป็นประเทศที่น่าสนใจมากๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์ที่ยาวนานตั้งแต่สมัยอาณาจักรอินคา ภูมิประเทศที่หลากหลาย ตั้งแต่ภูเขาไฟไปจนถึงป่าอเมซอน และหมู่เกาะที่เต็มไปด้วยสัตว์หายาก ไปจนถึงเศรษฐกิจที่เติบโตจากการส่งออกสินค้าเกษตรและน้ำมัน หวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ และทำให้คุณรู้จักประเทศเอกวาดอร์ได้มากขึ้นนะครับ ขอบคุณที่รับฟังครับ